วิสาหกิจชุมชน ชุมชนหมู่บ้าน ชุมชนบ้านธูปหอมสมุนไพร ที่มาของธุรกิจ วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้เริ่มต้นขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรในพื้นที่บางน้ำผึ้ง หลังจากประสบปัญหาน้ำท่วมในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งส่งผลให้พื้นที่การเกษตรเสียหายและต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานถึง ห้าถึงหก ปี ทำให้ชาวบ้านต้องหาทางเลือกใหม่ในการสร้างรายได้ จึงเริ่มต้นการผลิต ธูปหอมสมุนไพรโดยใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติในท้องถิ่น เอากองลมกล้อง การเลือกซัพพลายเออร์ หรือการคัดเลือกวัตถุดิบ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่น เช่น ใบมะกรูด ตะไคร้หอม และสะเดา ซึ่งมีคุณสมบัติในการไล่ยุงและให้กลิ่นหอม โดยการเลือกวัตถุดิบจะคำนึงถึงความสดใหม่และคุณภาพ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยต่อผู้ใช้
การเลือกทำเลที่ตั้งของโรงงาน ร้าน ทำเลที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ทุ่งบางกระเจ้า ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีความอุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ทำให้เหมาะสำหรับการผลิตสินค้าจากธรรมชาติ และและการจัดกิจกรรมเชิงท่องเที่ยว เช่น การสาธิตการทำธูปหอมและผ้ามัดย้อม สี่ กระบวนการผลิตสินค้า กระบวนการผลิตธูปหอมสมุนไพรที่เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบสมุนไพรที่คัดสรรแล้ว นำมาบดและผสมกับส่วนผสมอื่นๆตามสูตรเฉพาะ จากนั้นขึ้นรูปเป็นแท่งธูปและนำไปตากแห้งในที่ร่มเพื่อรักษาคุณภาพของสมุนไพรและกลิ่นของธรรมชาติ หัวข้อที่ห้า การกระจายสินค้า ผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนจำหน่ายทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัดเป็นสินค้าโอท็อป โดยมีการจำหน่ายผ่านตลาดน้ำบางน้ำผึ้งและช่องทางออนไลน์ในออนไลน์เช่น เฟซบุ๊ก เพจบ้านธูปหอมสมุนไพรเพื่อเข้าถึงลูกค้าที่หลากหลาย
หัวข้อที่หกนะคะ กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหลักคือผู้สูงอายุนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะคะ โดยเฉพาะคนที่สนใจธรรมชาติหรือกิจกรรมเชิงนวัตกรรมค่ะ นวัตกรรมหรือไอเดียพัฒนาธุรกิจนะคะ เน้นผลิตสินค้าธรรมชาติ ปลอดภัยต่อสุขภาพ ใช้บรรจุภัณฑ์รักโลก ตั้งชื่อสินค้าให้มีเรื่องราว พร้อมจัดเวิร์กช็อปให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วม และใช้ช่องทางออนไลน์ในการสื่อสารและขายสินค้าค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ชุมชนบ้านธูปหอมสมุนไพร ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ